วันนี้นะครับนะจบไปแล้วอีกหนึ่งคันนะครับนะ น้องเขากังวลมากเลยกลัวจะไม่ได้รถนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปคุยกับเจ้าของ Honda City RS Turbo เครื่อง 1,000 กันเลยนะครับ น้องภาระล้นมาก เดี๋ยวไปฟังน้องเขาพูดกันนะครับ ว่าเขาติดต่อเรามาแบบไหนครับ นี้นะครับนะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับนะ เจ้าของรถคันนี้นะครับนะสวัสดีครับคุณแป้งครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
รู้จัก PS อ่างศิลาได้ไงครับ
ผ่านไลฟ์สด Facebook ค่ะ
ครับนะ แล้วที่นี่เป็นไงบ้างไหนน้องแป้งบอกหน่อย
บริการดีค่ะเรื่องไฟแนนซ์เราไม่ต้องห่วงเลยพี่เดินแล้วก็ดันเคสให้ค่ะ
ครับ นะครับนะ แนะนำเลยไหมครับหน้าเต็นท์นี้นะครับนะรถสวยไหมถูกใจไหม
ค่ะ รถสวยถูกใจค่ะ
นะครับนะกังวลใช่ไหมว่าจะไม่ได้รถ
ใช่ค่ะเพราะว่าด้วยมีภาระด้วยมีภาระข้างนอกมีภาระบ้านและคอนโดค่ะแต่ก็
ครับ นะ
ทางนี้ก็จัดการให้
ครับขอบคุณมากเลยนะครับนะ ถ้าใครสนใจเหมือนน้องแป้งนะครับ อยากได้รถเหมือนน้องแป้ง โทรหาผมได้ที่เบอร์ 0953484475 ได้เลยนะครับ ไว้ใจ PS อ่างศิลาได้เลยครับ